ครับ พี่น้องที่ เดินทางมา ให้กำลังใจท่านรัฐบุรุษและผู้นำทางจิตวิญญาณ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่ หน้าเรือนจำกลางคลองเปรม นะพี่น้อง ก็หน้าฝนนะครับให้พี่น้องได้ ดูนิดนึงว่าการเดินทางนั้นสะดวกเป็นยังไงบ้าง นะพี่น้องเดินทางมาจากอีสานฝนตกเยอะครับตอนนี้ พี่น้องมาจากทางเหนือมาจากภาคกลางหลายจังหวัดครับมาจากภาคใต้ก็มี นี่คือภารกิจ นะพวกเราต้องมาให้กำลังใจมาเป็นส่วนหนึ่งของ กันและกัน นะผู้นำของพวกเรา ท่านทักษิณชินวัตร พวกเราต้องย้ำนะครับนี่คือผู้นำทางจิตวิญญาณการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและความยุติธรรม นี่คือรัฐบุรุษของชาติเลยครับ แม้วันนี้จะยังไม่มีการประกาศเป็นราชการในราชกิจจาก็ตาม แต่วันข้างหน้าพวกเราแน่ใจได้เลย ว่าท่านจะต้องได้เป็นรัฐบุรุษของชาติ และเป็นบุคคลระดับโลก ถ้านักการเมืองที่ทำงานให้ชาติบ้านเมือง เสียสละเพื่อส่วนรวม ทำงานมากมายทุ่มเททั้งตระกูล ถูกกระทำกลั่นแกล้ง แล้วพวกเราเฉยเมยไม่มีใครสนใจดูแลแล้วใครจะมาทำประโยชน์ให้บ้านเมืองเราใครจะเสียสละส่วนรวม ใครจะมา ทำหน้าที่พัฒนาชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่ปล่อยให้ ท่านถูกกระทำเพียงอย่างเดียว นี่คือเป็นภารกิจเรามีนัดกันเสาร์อาทิตย์หรือวันอื่นก็ได้ครับที่หน้าเรือนจำคลองเปรม นัดกันสลับกันมาครับได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ด้วยความรักเคารพคนเสื้อแดงถูกเลือกให้มาทำหน้าที่สำคัญนั่นก็คือสร้างชาติสร้างประชาธิปไตยครับผม